สองสาวถ่ายกันลูก อาหารม้าได้นะคะม้าละสิบบาทจ้า
ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่วัดพระธาตุลำปางหลวงแล้วนะครับ นี่ก็เป็นจุดเป็นสถานมี ถ่ายรูปกับม้านะครับ ก็ขี่ม้าชมเมืองนี้เรายังจะยังไม่ขี่ม้านะครับ บรรยากาศ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงตรงนะครับ เราออกจากเชียงใหม่มาประมาณกี่โมงครับแปดโมงเนาะ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มาแวะทาน ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ลูกทุ่งนะครับ ลูกชิ้นจัมโบ้และตอนนี้ เรามาถึงวัดพระธาตุลำปางหลวงแล้วนะครับโหท่านผู้ชมดูเลยครับผม อืม
ครับตอนนี้จะพาครูโยนะครับ ไปดูที่วิหารที่สร้างไว้ดูเป็นการหักเหของแสงครับของยอดพระสถูปเจดีย์ครับ
ครับแล้วมันเป็นยังไงมีความพิเศษยังไงครับ
จะเป็นหัก คืออ่ะเอาสาระซะหน่อย
อ่ะ
คืออย่างเงี้ยครับ ตรงตรงนี้
ครับ
คือเป็นเจดีย์แล้วทีนี้เงาตกตกกระทบ
ฮะ
แผนแผนกล้องไปหน่อยครับ
ครับ
เงาเจดีย์ตรงนี้ครับ ตกกระทบ
ครับ
เงาตรงนี้มาตกกระทบกับตรงนี้ครับ กับหอตรงนี้ครับ
อ๋อ กลับมาตรงนี้นะฮะ
ครับ
นี่นี่
คือประเด็นคือผมสงสัยว่า
ภาพมันกลับหัวใช่ไหมครับ
ครับมันจะเป็นหลักการวิทยาศาสตร์ภาพจะกลับหัว
เป็นการหักเหของแสงใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็มันหักเหได้ยังไงครับน่าแปลกประหลาดมากเลยนะฮะแต่เดี๋ยว
<laughs> ประเด็นคือ เขาสร้างหอดูตรงนี้ไว้แล้ว แล้วถึงจะรู้ว่าแสงต้องมากระทบตรงนี้
ฮะ
หรือรู้ก่อนแล้วว่าจะมีถึงมาสร้าง
หรือว่ามีการคำนวณไว้ตั้งแต่สมัยโบราณละ
ครับนั่นนะคือคือประเด็นที่ความงง
โอ้ถ้าถ้าคำนวณสมัยโบราณนี่คือสุดยอดอัจฉริยะเลยนะ
ครับ คือเรื่องการหักเหแสงนี่มันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว
ฮะ
แต่ประเด็นคือ เขารู้ว่าจะหักเหตรงนี้
ฮะ
หรือรู้หลังจากสร้างแล้ว
ฮะเดี๋ยวเรา
อันนี้ครับคือ <laughs> ประเด็นครับผม
ครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะฮะ
ครับไป
ตรงนี้เขาห้ามผู้หญิงขึ้นนะครับ นี่นะครับชันมากเลยครับกรุณาถอดรองเท้าด้วยครับคุณจอนนี่
โทษครับโทษครับขอโทษครับ
<laughs> โอเค นี่นะครับเอาเข้ามาแล้ว
ปิดปิดประตูครับครูโย
นะครับปิดประตู
เนี่ยครับแสงจะลอดจากตรงนี้ครับเห็นไหมครับ
นะฮะแสงจะลอดจากตรงนี้มานะ
ครับเห็นไหมครับ
นี่โอ้โหเป็นเงา
เห็นไหมครับ
เป็นเงาที่ที่มันกลับหัวจริงๆครับท่านผู้ชม
เงาตกกระทบแล้วเงาเจดีย์
นะนี่เห็นเห็นยอดเจดีย์ไหม
กลับหัวเลยครับ
อ่า
แสงลอดจากรูตรงนี้ครับผม
ครับโอ้โหพอดีเป๊ะเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมดูครับนี่คุโยไม่ได้พูดเล่นนะครับไม่ได้มีการกลับกล้องแต่อย่างใดนะครับ
ครับ ประเด็นคือทางวัดได้สร้างไว้แล้วถึงมารู้ทีหลังหรือรู้
อืม หรือว่ามีเจาะรูไว้หรือว่ารูมันเป็นแบบมันผุตามธรรมชาติอะไรแล้วแล้วเขาเป็นการบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม อันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับ
ฮะ มหัศจรรย์มากเลยครับท่านผู้ชม
ครับ
อื
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเผื่อคนอื่นเข้ามาดูครับผม
ม ครับ ครับโอเคนะครับสุดยอดจริงๆเลยครับอ๋อออกมาแล้วครับ อืมตรงนี้ครับที่เรามองเห็นเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็คือปกตินะครับ แต่เข้าไปเป็นภาพกลับหัวเฉยเลยนะครับ โอ้โหชั้นนี้ครับ ชันมากฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี้เขาไม่ให้ห้ามผู้หญิงนะครับ เนี่ยครับ ห้ามผู้หญิงขึ้นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะฮะ น่าจะเป็นจารีตประเพณีของโบราณ
ถ้าเขาห้ามก็คือห้าม ครับถ้าเขาห้ามก็คือห้าม
เออค่ะห้ามก็คือห้ามนะฮะ โอเคครับ สุดยอดจริงๆครับ ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เครื่องใส่ด้านหลัง ใส่ตรงช่องหลัง
อ่า
เรียบร้อยยังซื้อยัง
ซื้อละ ครับผม
อ่ะโก้
นะขอชิมหน่อยครับ โอเค อืมนี่เป็นอะไรนะครับเนี่ย
เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำลำปางนะครับ
ครับผม
อืม
ดูครับดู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 เครื่องในครับดูข้างใน
เมี่ยงคำสมุนไพรครับโอเคครับ อืม
ขอชิมหน่อยครับ
ไงบ้างครับ
อืม
สดชื่นนะครับ สมุนไพร เดี๋ยวช่วงบ่ายเรา ค่อยไปนั่งรถมานะคะ
ค่ะ
ค่ะ